วับ สวัสดีครับ พ้อกันยามเที่ยงๆ ครับมื้อนี้ พามาเก็บมะเขือเทศกับแม่ แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บมะเขือเทศเด้อมื้อนี้
ปลูกเอง กินเอง
ปลูกเอง บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเด้นี่
นี่ครับเบิ่ง วับ ใส่แม่มึงเนี่ย นี่นะพี่น้องเบิ่งจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ เลย
ยาก็บ่ได้ฉีด
นี่เอาตะไคร้ตัดเอาค่อยง่าย นี่ครับ ตัดเป็นค่าขวนแบบนี้มันจะเก็บได้หลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าออกจากขวนมันจะเน่าเร็วเนาะ นี่ แม่ว่ามันจะเน่าเร็วครับ โอ้ หลายเติบเด้อครับเด้อ หน่วยใหญ่ๆ เลย เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแต่ป่ากล้วยหลาย วับ เนี่ย ล้นคุแน่นอน นี่ครับ บางทางสิเต็มเลยครับ หน่อยต้นเลย มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ ตัวนี้เนาะแม่เนาะ เริ่มสุกเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่ ลี่อยู่พี่ หน่วยบักใหญ่เลยพี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่ครับเบิ่งเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งอันนี้ ใหญ่เลย วางไว้ก่อน พี่อยู่ไหนพี่ หอมเปรย์ปักมือ วับ
เกลือนี่มันผัดได้จริงๆ หน่วยใหญ่พันธุ์ใหญ่เด้นี่ เกลือนี่เกลือพันธุ์ใหญ่ ป้า
เบิ่งทางนี้พี่น้องปลูกบ่กี่ต้นแต่ว่าแห่งดกแห้งหมดอะ ล่มเอเลียดอาลาดอยู่ ไม่เอาชุ่มใหญ่ก่อนบ่ มันแต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่แมวมึงเนี่ย สวยงาม ใส่กระตาไปก่อน แต่ว่าอันนี้ก็สิเต็มตาแล้ว
ให้มันหลุดนี่
วับ นี่ ลงผลงานครับพี่น้องครับเก็บยังบ่เบิด นี่ พี่ คู่หนึ่ง โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวเก็บมะเขือเทศ ต่อกันฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้สุดยอดงามแห้งลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ ค่อยพอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ มักอื้อหน่อยแม่ ลืมถ่ายเบิ่งนี่ครับนี่ แต่หน่วยงามๆเด้นี่อยู่นี่ <laughs> ปลูกไว้นี่ มักอื้อแรง
ก็จะไปแกง
นี่ครับ เอาไว้แต่ไปแกงหน่อย ใส่ลงไป อีก3หน่วย นี่ครับ